บ
สวัสดีครับเมืองลาวเกียรติทองยศครับผม
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาก็ซ้อมมาตลอดเป็นเดือนนะครับ
ก็ซ้อมอยู่
เกียรติทองยศครับผม
ที่จังหวัด
นครพนมอำเภอเรณู
กับที่เดิมเลยเนาะมีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างตอนนี้
ใช่ครับผม มีน้องชายแล้วก็พี่ๆในค่ายครับตอนนี้ครับผม
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
20 นะ27 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
163ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ63 64ครับผม
มวยสไตล์อะไรครับ
บูดูดันครับ
วันนี้เราต้องมาเจอปฏักนิลเนาะเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับผม
อันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครั้งแรกครับ เขาก็น่าจะมวยบู๊เหมือนกันครับผม
วันนี้มาเจอปฏักนิลวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็เริ่มต้นดูๆครับว่าความอดความทนใครทนนะครับผม
แล้วค่อยไปเปลี่ยนแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ทีเลยเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับผม ไปที่นี่ครับผม
วันนั้นต่อยกับ
ไปกับเกียรติศักดิ์ครับ
เปรมว่าวันนั้น
เสมอ
เสมอไปเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
128ครับ
128วันนี้เหลือ126 วันนั้นใหญ่อะดิ
ครับผม มันอ้วนไม่ใช่ใหญ่อ้วน
อ๋อคือปล่อยไปตอนนี้เลยวันนี้พร้อมสมบูรณ์แล้ว
ครับผม พร้อมสมบูรณ์ครับ
126 เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ปอนด์เดียวครับ
ก็ผ่านเรียบร้อยเนาะร่างกายไฟนี้
เรียบร้อยครับ ก็เต็มร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
พร้อมมาเอาชนะกับค่าย
พร้อมมาแย่งเกิดแน่นอนครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ผมมา6-7 โล6โล
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
หลักร้อยครับ
คนสป.ลาว
ใช่
ฝากช่วยแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องสป.ลาวแล้วก็ฝากพี่น้องแฟนคลับประเทศไทยมีแจ้งเกิดแน่นอนนะ
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม